ดูเนื้อของพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กับเนื้อของ สมเด็จเกศไชโยนะครับ เนื้อจะใกล้เคียงกันมาก ผมก็ไม่เก่งเรื่องพระหรอกครับแต่ผมก็ อาศัยดูอาศัยจำเอา นี่ฮะมวลสารเราจะชี้ให้ดู มวลสาร ของพระ สมเด็จเกศไชโยก่อนแล้วกันนี่ฮะเนี่ยพวกไอ้แร่ดอกไม้พวก อะไรเนี่ยเปลือกหอยอะไรเนี่ย พระธาตุสีขาวขุ่นแล้วก็สีขาวใส สังเกตดู เห็นไหมฮะเนี่ยขาวใสขาวขุ่น แล้วก็นี่ดอกไม้ แล้วก็เม็ดพระธาตุอะไรสีเนี่ยเต็มเหมือน ครับ นะฮะนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะชัดไหมชัดเจนไหมครับ แล้วก็เนื้อน่าจะเป็น เหมือนเนื้องาช้างเนื้อ อะไรเนื้อเขาเรียก ไม่ถูกจะออกมันๆนะเนี่ยมันสารเขาจะเยอะมาก นี่เป็นต้นตำรับของ สมเด็จ นั่นนะครับของพุทธจารย์โต เห็นไหมครับเนี่ยจะมีพวกมวลสารสำคัญเยอะ นะฮะนะฮะ อะไรเนี่ยดำๆเนี่ย นะฮะแล้วพวกดำๆพวกอะไรพวกนี้ แร่ล่าไอ้ละลา จะไปมาดู พิมพ์ใหญ่กันสมเด็จพิมพ์ใหญ่ระฆัง นะมวลสารก็จะคล้ายๆกัน นะฮะ นะฮะมวลสารก็จะคล้ายกันแร่ดอกไม้ แล้วก็พวกเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ผมก็ไม่เก่งเหมือนกัน แต่ว่าสายจำเอาจำพิมพ์จำมวลสารแล้วก็เนื้อ แล้วก็ร่องรอยความเก่าคราบเคลือบ นี่ครับ จะมีพวกคราบกุอยู่ แล้วก็ เนื้อที่บวมขึ้นมาของ พิมพ์ใหญ่ เห็นไหมเนื้อจะบวมเป็นตุ่มขึ้นมา แล้วก็เป็นการกดของแม่พิมพ์ที่ว่ากดแล้วไม่ติด แล้วก็จะม้วนขึ้นมาอีกนะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะม้วนขึ้นมาอีก นะครับ ชัดไหม เห็นไหมเอ่ย นะครับ ไปดูขอบข้าง ด้านข้างนะ นี่ครับ ด้านข้างของพระ นะจะมีแร่มวลสารกันอยู่นะฮะแร่ มีเกสรดอกไม้ร้อยว่า108อะไรของเขาอะ ด้านหลังครับ ด้านหลังของเกศไชโย ครับ